สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ตั้งร้านเสร็จเรียบร้อยนะครับผมหิวข้าวครับผมกำลังจะกินข้าว ก็พอดีว่า ลมแรงมากครับเต็นท์กระจุยไปแล้วหลายหลัง ก็เลยไม่กล้าตั้งกันนะครับไม่มีอะไรผูกไว้ ลมแรงครับวันนี้ลมแรงมากๆนะครับ ก็เลยวันนี้ไม่กล้าตั้งเต็นท์นะ เดี๋ยวจะหาวิธีต่อเสาเป็น ให้ต่อไฟนะติดไฟแสงสว่าง นะครับ พอดีว่ามัน เสี่ยงนะครับเสี่ยงเราไม่ได้เตรียมตัวไว้ เราไม่ใช่เต็นท์ใหญ่มีน้ำหนักอย่างเขานะเป็นเต็นท์เล็ก เดี๋ยวตีลังกาไปใส่ร้านข้างๆร้านนี้ก็เก็บแล้ว ร้านไส้กรอกก็เก็บไปแล้ว ร้านลุงก็ไม่กล้าตั้งเหมือนกัน <laughs> ร้านลุงขายหอยแครงนะครับก็ไม่กล้าตั้งเหมือนกัน เดี๋ยวให้แฟนขายไปก่อน ครับผมก็เดี๋ยวมากินข้าวกันนะครับก็มี ห่อข้าวมาครับห่อข้าวมา มี ปลาทูครับปลาทู แล้วก็ แกงอ่อมนะครับ แกงอ่อมเนื้อ อ่อมเนื้อ แล้วก็ข้าวเจ้า ผมชอบกินข้าวเจ้าผมกินข้าวเหนียวไม่ติด มาก็กินอยู่นะแต่ว่ามันกินไม่ติด กินข้าวเจ้ามันจะมีแรงกว่า <laughs> กินข้าวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวสั่ง ไส้กรอกแหนมของ ลุงมากินสักไม้ก่อนนะ พอให้มันแซ่บๆ ชมบรรยากาศไปครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆคนเพิ่งเริ่มเดินครับวันนี้เพิ่งเริ่มเดินตอนนี้เวลา4 โมง 4 โมง 4 โมงตรง 4 โมงตรงนะ4 โมงตรงเป๊ะเลย แก้ถุงกัน ตักมันในนี้แหละ ผมเป็นคนกินเยอะนะ ผมเป็นคนกินข้าวเยอะนะถ้าเป็นข้าวเจ้านะ3 จานผมก็กินมาแล้ว ถ้าหิวจะจัดนะครับ แอนตึ๊บ อ่ะมีลูกค้ามาครับ มันหมานครับมันหมานวันนี้3 ขวด50 บาท ขอบคุณนะครับ3 ขวด50 บาท กินข้าวดีกว่า กินข้าวนำกันครับ ผมเทเลยแล้วกันเพราะว่า แฟนผมไม่กินหรอก แฟนผมเพิ่งกิน ไม่ค่อยกินข้าวเวลานี้ชอบกินตอนดึกๆแฟนผม แต่ผมหิวปุ๊บผมต้องกินไง ไม่งั้นมันจะไม่มีแรงมันจะเป็นวิววิว หิวต้องกินนะครับอะไรก็ได้ต้องกินเข้าไปก่อน มันจะเป็นวิววิวไม่มีแรง คนอื่นมีอาการผมไหม <laughs> เวลาหิวอ่ะเวลามันหิวมันไม่มีแรงนะเป็นวิววิวหิวจะจัดอย่างเงี้ย คือต้องหาอะไรกินเข้าไปก่อน ปลาทูครับ โอ้ยปิวปิว อันนี้ก็คนบ้านเดียวกันนะครับ คนบ้านคำบูงบ้านเดียวกันนะครับมาขายผักขายดีมากครับผักสวย ครับ ลูกค้ามาแล้วนะครับ จ้า ลุง นะ เอาแบบอะไรเผ็ดๆรสจัดๆให้หน่อยสักไม้หนึ่งอะไรก็ได้อันไหนที่รสจัดที่สุดอ่ะ มันก็อ่อม <laughs> สองไม้สองไม้กันเลย
นั่นล่ะยังแซ่บเลย
<laughs> กินเขากัน ผมพูดได้ สามภาษานะครับ ภาษาโคราชภาษาหลัก ก็ภาษาไทยนะครับภาษาภาคกลางแล้วก็อีสานได้นิดหน่อยนะครับ <laughs> คนโคราชก็ถ้ากินข้าวก็บอก กินเขา คนไทยก็บอก อร่อยดี คนโคราชจะบอกว่า อร่อยดีถูกดี หมาเด้อวันนี้เด้อเมื่อเช้าได้600เป๊ะเนาะ แต่ลองคำ ตอนเย็น ขอให้ ไม่รู้จะขอให้อะไรอย่างนั้นก็ อย่างวันนี้หาเงินให้ไม่ได้1,000 บาทแหละ เพราะว่า มันเป็นวันเดียวที่มันจะขายของได้เยอะที่สุดนะครับเพราะเป็นตลาดใหญ่ คนก็เริ่มเดินมาแล้วครับเริ่มจะทยอยมาแล้ว ครับ แซ่บนะครับเนี่ย ลูกโดด นี่ของชอบ ผมเป็นคนที่กินเผ็ดนะแล้วก็ชอบกินพริกสดมากนะครับ แต่มันต้มแล้วไงต้มแล้วความเผ็ดมันก็น้อยลงไป ถ้าเป็นพริกสดๆมัน จะอร่อยจะหอมพวกนี้นะครับ ชอบกินความหอมของพริกนะ โดยเฉพาะพริกขี้หนู พริกขี้หนูสวนชอบมากครับเพราะมันเผ็ดแล้วก็มันหอมมีความหอม โอ้ย เอาผม หมดสถานเรื่องกินข้าว หายดูบรรยากาศแล้วกันนะครับ งานลมมาแล้ว ลมมาครับ ถ้าใครทำเต็นท์ตั้งหลักไม่ดีไปเลยนะ เอาประมาณนี้ก่อนไหมตอนนี้น่าจะได้100 กว่าบาทนะครับยังไม่ถึงน่าจะยังไม่ถึง200เพราะว่าคนเพิ่งเริ่มเดินนะครับ โอเคนะครับพาชมบรรยากาศก่อนสักแป๊บหนึ่ง นี่แหละครับแป๊บหนึ่งละ โอ้จะ10 นาทีละ หอยก็หีบมาหีบหน้างานด้วยนิดนึงนะส่วนใหญ่จะหีบมาจากบ้านนะครับเพราะว่ามันจะยุ่งมากถ้าคนมาซื้อมันจะไม่ทันครับ เดี๋ยวอัปเดตนะครับวันนี้ อัปเดตทั้งเช้าและเย็นนะครับสำหรับการขายน้ำอ้อยนะครับ ว่า ยอดขายเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีตาไม่ดิน สวัสดีครับตาไม่ดิน เป็นญาติกับแฟน เอาอุดหนุนแล้ว คนเรา จะหาเงินได้มากแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องกินของอร่อยและอิ่มนะครับ กินของที่ชอบ มันผมว่ามีความสุขเนี่ยกินของที่เราชอบอร่อยอร่อย อิ่มอิ่มสักมื้อนึง ผมไม่มีของชอบนะ อะไร อร่อยหมดทุกอย่าง <laughs> กินข้าวดีนะเจริญอาหารนะครับ แต่ผมก็ไม่อ้วนเพราะว่า ทำนู่นทำนี่เนี่ยมันจะ ย่อยมันก็จะย่อยไปนะครับ เข้าไร่เข้าสวน บรรยากาศนะครับ เพิ่งเริ่มเดินนะตลาดเพิ่งเริ่มนะ คนเพิ่งเริ่มมาเดิน สักพักน่าจะเยอะนะน่าจะเยอะกว่านี้ สักประมาณ5 โมง 5 โมงตลาดนี้จะเยอะ เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เราเจอกันใหม่ คลิปถัดไปนะครับวันนี้เดี๋ยวจะ อัปเดตนะครับ ตามสัญญานะครับ อัปเดตยอดขายนะครับ ทั้งเช้าและเย็นแล้วก็สรุปรวมเต็มวันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ